ว่าแล้วหมาทองดีทำไมมันถึงหนีออกจากบ้านบ่อย ที่แท้มันก็หิวข้าวนี้เอง เจ้าของหมาเหลี่ยมมากแถไปเรื่อยๆไม่อยากจ่ายโทษทุกคนยกเว้นตัวเอง สมควรให้เงินรางวัลกับคนที่นำส่งถูกต้องที่สุดเจ้าของร้านหมูกระทะก็เป็นคนดีนับถือน้ำใจ คนอย่างนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมากเลยนะพร้อมจะเอาเปรียบ ใช้ทุกวิธีทางเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่สนความถูกผิดใดๆเราประชาชนโคตรเห็นใจและสงสารพี่แม่บ้านเลยคือคนหาเช้ากินค่ำอย่าว่าแต่ต้องจ่ายตอนแพ้คดีเลยแค่ค่ารถไปศาลในแต่ละนัดเขาก็ต้องหยุดงานไป คือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงร้องไห้ชีวิตหลังจากนี้ได้ร้องทุกวันแน่ๆเพราะโดนสังคมประณามโทษฐานเหลี่ยมๆมาก คุณกล้วยใจคุณมันได้จริงๆได้ความอำมหิตสุดๆได้เหลี่ยมชนิดที่เรียกว่าโคตรเหลี่ยมเลยโดนรุมกินโต๊ะซะหน้าจืดเลย เจ้าของสุนัขไม่ควรฟ้องร้องแม่บ้านนะเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเพียงแต่พาสามีมาพักด้วย แต่เขาก็ช่วยทำงานให้นี่และข้าวของก็ไม่ได้หายแม่บ้านคงกลัวเพราะไม่ใช่บ้านตนเลยชวนสามีมาอยู่เป็นเพื่อน ต่อไปนี้ถ้าทองดีหนีออกอีกครั้งจะไม่มีใครตามหาหรือส่งคืนให้แน่นอน คงไม่มีแม่บ้านที่ไหนไปทำงานบ้านนี้อีกแน่นอนชีวิตอาจจะไม่เหมือนเดิมอีก ก็ต่อไป เวลาต้องการขอความช่วยเหลือคงไม่มีใครยื่นมือช่วยเหลือ ชีวิตเท่ากับติดแบล็คลิสต์แล้วไปอุดหนุนหมูกระทะทองเหลือง คิดจะเบี้ยวสุดๆตอนแรกเจ้าของร้านหมูทะมูดไม่เอาเงินก็พยายามจะให้เขาไม่ยอมให้โอเล่คนที่เป็นคนเอาหมาไปให้ แต่พอเจ้าของร้านหมูทะจะรับเงินไปให้คุณโอเล่แทนรีบบิดเลยว่าไม่ให้เจ้าของหมูทะ แต่จะให้พนักงานของร้านหมูทะแทนคือพยายามแถไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่จ่าย กฎหมายมาจากความยุติธรรมถึงบ้างครั้งจะถูกตีความผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ก็มีทนายที่ตีกรอบให้อยู่ในกฎหมายคือกฎที่ตั้งอยู่บนศีลธรรมและจริยธรรม ถ้าทองดีพูดได้คงจะบอกว่าอุตส่าห์หนีไปได้แล้วยังจะตามกลับมาทำไม คำพูดนี้สะท้อนถึงมุมมองที่เห็นว่าหมาคงไม่ได้มีความสุขนักกับการอยู่ในบ้าน ที่อาจมีความกดดันจนถึงขั้นต้องวิ่งหนีออกจากบ้าน พลเมืองดีผู้ช่วยเหลือนำน้องทองดีกลับมาส่งคุณกล้วยกลับปฏิเสธที่จะมอบเงินรางวัลตามที่ประกาศไว้ในโพสต์ โดยให้เหตุผลหลากหลายเช่นตั้งใจจะให้รางวัลแก่ผู้พบเจอคนแรกเท่านั้น หรือพลเมืองดีไม่ได้แจ้งข่าวผ่านช่องทางที่ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในโพสต์ทำให้เกิดความไม่พอใจ เมื่อเจ้าของร้านหมูกระทะซึ่งเป็นผู้พบเจอน้องทองดีคนแรก กลับออกมาเปิดเผยว่าตนเองไม่ได้หวังเงินรางวัลตั้งแต่แรก แต่เมื่อได้ยินว่าคุณกล้วยพยายามเปลี่ยนคำพูดไปมาก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจและเรียกร้องความเป็นธรรม กระแสดราม่าในโลกออนไลน์แตกออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งตำหนิคุณกล้วยที่ไม่มีน้ำใจ และมองว่าการประกาศเงินรางวัลเป็นเพียงการสร้างภาพอวดรวยเพื่อดึงความสนใจ ขณะที่อีกฝั่งมองว่าพลเมืองดีบางคนอาจหวังผลประโยชน์จากเงินรางวัล และการช่วยเหลือสัตว์ควรเป็นเรื่องของน้ำใจมากกว่าการคาดหวังสิ่งตอบแทน ผู้ใช้งานโซเชียลหลายคนตั้งคำถามถึงความจริงใจของคุณกล้วยนี่หรือคนที่บอกว่ารักหมา ถ้ารักจริงน่าจะขอบคุณคนที่ช่วยเหลือมากกว่านี้ ไม่ใช่มาหว่านข้ออ้างเพื่อไม่ให้เงินรางวัล เรื่องเงินทำให้น้ำใจของคนเราเปลี่ยนไปจริงๆ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ดูจะเหลี่ยมจัดกันทั้งนั้น คุณกล้วยพยายามออกมาชี้แจงผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ว่าเหตุผลที่ไม่ให้เงินรางวัลเป็นเพราะตั้งใจจะมอบให้ผู้ที่แจ้งเบาะแสคนแรกเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าโพสต์ชี้แจงนี้ยิ่งสร้างความไม่พอใจในหมู่ชาวเน็ตบางคนถึงกับกล่าวว่า คุณกล้วยพยายามเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อให้ตัวเองดูดี ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ได้ตั้งใจจะให้เงินใครตั้งแต่แรก เรื่องราวของคุณกล้วยกับน้องทองดีสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับน้ำใจและความคาดหวังในสังคม การช่วยเหลือกันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนควรเป็นสิ่งที่ควรยึดถือแต่ในขณะเดียวกัน การประกาศรางวัลหรือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก็ควรได้รับการปฏิบัติตาม เพื่อรักษาความเชื่อมั่นและความไว้วางใจระหว่างกัน การกระทำใดๆที่ดูเหมือนจะสร้างภาพพจน์ดีในตอนแรก อาจกลายเป็นปัญหาที่นำมาซึ่งคำวิจารณ์และความไม่พอใจในภายหลัง หากขาดความจริงใจและความรับผิดชอบในสิ่งที่ได้พูดหรือทำไป เรื่องของคุณกล้วยและน้องทองดีอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาบางคน แต่กลับเป็นกรณีตัวอย่างที่ชัดเจนเกี่ยวกับความซับซ้อนของมนุษย์ในเรื่องน้ำใจและผลประโยชน์ สังคมควรหันกลับมาพิจารณาว่า เราควรช่วยเหลือกันด้วยใจจริง หรือเพียงเพื่อการสร้างภาพลักษณ์และการคาดหวังผลตอบแทนกันแน่ การพยายามโยกย้ายความรับผิดชอบเรื่องเงินรางวัลกลายเป็นประเด็นหลักหลายคนเชื่อว่า คุณกล้วยตั้งใจไม่อยากให้เงินตั้งแต่แรก และใช้กลเม็ดเหลี่ยมต่างๆเพื่อเลี่ยงการจ่ายเงิน อย่างเช่นการพยายามมอบเงินให้เจ้าของร้านหมูกระทะที่เคยบอกว่าจะไม่รับเงินเพียงเพราะคาดว่าคนดังกล่าวจะปะต่อ ซิเส การกระทำดังกล่าวกลับสร้างความขุ่นเคืองในหมู่คนที่เกี่ยวข้อง ร้านหมูกระทะที่เคยตั้งใจช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจกลับถูกดึงเข้าไปในกระแสดราม่าโดยไม่เต็มใจ น้ำใจที่ควรเป็นแก่นสำคัญของการช่วยเหลือกลับถูกบดบังด้วยเรื่องเงินรางวัลและความเหลี่ยมจัด หลายคนแสดงความคิดเห็นว่าถ้าเงินรางวัลถูกมอบให้ตามที่ประกาศไว้ตั้งแต่แรกเรื่องราวทั้งหมดนี้อาจจะบอลงด้วยยอความสวยงาม อย่างไรก็ตามในมุมมองของบางคนการช่วยเหลือหมาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงิน แต่เป็นเรื่องของน้ำใจที่มีต่อสิ่งมีชีวิตที่ไร้เดียงสาหากตัดเรื่องเงินออกไป เรื่องนี้คงไม่กลายเป็นปัญหาที่สร้างความวุ่นวายให้กับทุกฝ่าย การกระทำของคุณกล้วยทำให้คนในสังคมตั้งคำถามถึงความจริงใจในการรักหมา จากเสียหมากลายเป็นเสียคนคือคำพูดที่สะท้อนความรู้สึกของสังคมในกรณีนี้ คนที่เคยรักและชื่นชมคนใจบุญช่วยหมากลับต้องผิดหวังเมื่อเห็นความเหลี่ยมจัดในตัวเจ้าของทองดี เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ดราม่าการช่วยเหลือควรมีความจริงใจไม่ว่ากับคนหรือสัตว์ การให้รางวัลที่ประกาศไว้ตั้งแต่แรก ควรทำตามที่สัญญาเพื่อรักษาน้ำใจคนที่ตั้งใจช่วยเหลือ ไม่ใช่ใช้วิธีเหลี่ยมเพื่อหลีกเลี่ยงความ รับผิดชอบ ทองดีได้กลับบ้านแต่ความเชื่อมั่นของคนในสังคมต่อคุณกล้วยคงไม่กลับมาเหมือนเดิม